บนบรลังผมอยากจะบอกมันว่าก็นักคอนมนมมีสอสอของพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่นี่ไงไอ้โง่วันนี้ผมมีเรื่องและมีความในใจที่อยากจะมาพูดมาเล่าสู่พี่น้องชาวภูมิใจไทย ในจังหวัดนครพนมเพื่อจะได้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นภูมิใจไทยของตนเองเพราะที่ผ่านมาหลายปีพี่น้องจำได้ไหมครับตั้งแต่ตอนผมตัดสินใจมาร่วมกับพราน่านเทวินชิดชอบพนาท่านอนุทินชาญวีลกูลท่านศักดสยามชิดชอบและหลายหลายคนซึ่งเป็นผู้นำํำภาคภูมิใจไทยในปัจจุบันนี้ผมถูกโจมตีว่าทรยศหักหลังขายตัว ทำดีแค่ไหนพี่น้องนัครมนมก็บอกไม่เอาในที่สุดผมถูกพี่น้องลงโทษให้สอบตกไม่ได้เป็นสอสอแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของครูแก้วด้วยความเชื่อมั่นในอุดมการของพรักภูมิใจไทยที่สอนผมอบรมผมแนะนำผมบอกว่าแก้วต้องทำเพื่อประชาชนต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นผมจึงไม่โอทำความดีต่อไป จ็ดปีต่อมาพี่น้องที่เคารพครับมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งผมต้องขอบคุณพี่น้องเขตหนึ่งจังหวัดนครปนมีส,สงครามนาว่านาทมบ้านแพงที่ทำให้ผมได้เป็นสสอ,อีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเขตสองเขตสามเขตสี่ที่ให้กำลังใจครูแก้วให้กำลังใจพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับสส,สเขตจังหวัดนครพนมมีภูมิใจไทยอยู่คนเดียวคือสุภชัยโพสูแต่หัวหน้าอนุทินชานวีรกุลท่านเลขาศักสยามชิดชอบครูใหญ่เนวินชิดชอบให้ความไว้วางใจให้คนนครพนมคนนี้แหละครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรสองปีสามเดือนครับพี่้อง สอบตกไปเจดปีทําความดีต่อมาเลือกตั้งใหม่ชนะพักเพื่อไทยในเขตเลือกตั้งที่เด0งสามหมืนคะแนนครับพี่น้องครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่พักภูมิใจไทยท่านครูใหญ่ท่านหัวหน้าพักท่านเลขาธิการพักกรรมการบริหารพักมีมติให้ส่งคนนครมนมคนนี้แหละครับ ไปปรำลงตําแหน่งเป็นรองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติประเทศไทยรองประธานสภาผู้แทนรัษฎรคนที่สองในนามพระคุูใจไทยเนยวินชิดชอบบอกกับผมยังไงพี่น้องรู้ไหมครับฟังให้ดีแก้วพี่ให้ตําแหน่งรัฐมนตรีช่วยประการกระทรวงเกษตรข่าวก่อนนูน้นและให้ตําแหน่งรองประธานสภาในวันนี้พี่ไม่ได้มอบให้เป็นของแก้ว ไม่ได้มอบให้เป็นสมบัติของครอบครัวโพสุแต่พี่มอบให้เป็นของขวัญสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมทั้งจังหวัดพี่น้องที่เคารพครับสามปีเศษเศษที่ผ่านมาพี่น้องเห็นไหมครับผมเป็นสอสอผมเป็นรองประธานสภาอยู่สังกัดพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยดูแลจังหวัดนครปฐมของพวกเราอย่างดีไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีคมนาคมศักสยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยพี่น้องดูเอาครับสอสอจากจังหวัดตื่นมานครปนมเขาอิจฉานครปนมมีสอสอคนเดียวได้ถนนหนทางหลายพันล้านหลายหมื่นล้านภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลไม่มีภูมิใจไทยดูแลกระทรวงคมนาคมไม่มีคนชื่ออนุทินชาญวีรกูลดูแลในภาพรวมไม่มีคนชื่อศักสยามชิดชอบดูแลอยู่ และไม่มีครู่แก้วเป็นสอสอให้กับพี่น้องนคกมนุษย์ในนามพระปุมิใจไทยเรายัางได้อย่างนี้หรือไม่ครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมสงสารสอสอสกลนครผมสงสารสอสอจังหวัดอุดรธานีอภิปรายในสภาทีไรอภิปรายทีไรเรื่องงบประมาณก็ดา่ารัฐมนตรีคมนาคมว่าทําไมต้องเอาง,งบประมาณไปพัฒนาที่บุรีรัมย์มากมาย ทำไมต้องไปพัฒนาที่ศรีสะเกดมากมายเขาด่ารัฐมนตรีถามว่าทำไมเอางบไปสร้างที่บุรีรัมย์เยอะสร้างที่สุรินทร์เยอะสร้างที่ศรีสะเกดเยอะและสุดท้ายมาลงที่นครพนมนครพนมก็มีสสไม่กี่คนทำไมได้งบประมาณมาเยอะเหนือเกินผมเป็นประธานบนบันลังผมอยากจะบอกมันว่าก็นครพนมมีสสของพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่นี่ไงไองโง่ มันโม่จริงหรือมันแกล้งโม่สกลนครอยากได้งบพัฒนาเยอะๆมึงเลือกฝ่ายรัฐบาลสิเลือกพรกภูมิใจไทยทั้งหเขตเจ็ดเขตรับรองสกลนครจเจริญทัดเทียมนครมนฑอ,อย่างแน่นอนครับ